สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิเฮ็ดหัวส่าวครับ อีกเพิ่มอีกสักอัน ผมก็จะมีอุปกรณ์ของผมเป็นเหล็ก เหล็กธรรมดาเนี่ยครับผม เหล็กแท่งนิ้วเนาะ นิ้วหนึ่งเนี่ยเขาเอิ้นเหล็กแท่งนิ้ว ผมบ่แน่ใจ ผมตัดมาประมาณคืบหนึ่ง บ่ถึงคืบหรอกครับ ครึ่งคืบซะไป นี่อันหนึ่ง อันนี้เป็นเหล็กฉาก สองตัวเด้อพี่น้อง ตัวที่สองนี่ผมก็สิตัด ผมสิตัดพอดีเสมอ เสมอนี่พอแล้ว แล้วก็สิเชื่อมแป้นใส่เป็นแป้นเอา ผมสิใส่เป็นเนาะ ตัวนี้ตัว น็อตตัวกลางนี่ ผมไว้แต่ตัวยึดความแน่น เวลาเราไปปรับเพนียดใส่แต่ละหมายแต่ละหมายครับ ผมสิบ่ได้เฮ็ดตายตัวเนาะ เพราะว่าบางทีหมายมันอยากใส่เอียงๆ คือหัวเสาเนี่ย ผมมักใส่เอียงเข้าหัวเสาหน่อย ผมก็สิปรับตัวนี้เข้าหัวเสาหนึ่ง แล้วก็หมุน หมุน หมุนตัวกลางให้เข้าแล้วแน่นเปี้ยครับผม เนี่ยของผม ผมบ่ค่อยเฮ็ดคืออาจารย์ท่านใดหรอก <laughs> ผมใส่ตัวเดียวเลยครับ ใส่เงี่ยงตัวเดียวเลยครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมให้เบิ่ง นี่ตัวนี้ผมใส่เป็นน็อตเบอร์ 17 น้อยกว่านี้ก็ได้ครับ น้อยกว่านี้ก็เบา เบาส่าวเฮา นี่ ตัวนี้ผมก็สิตัดนี่ออก ตัวนี้ผมก็สิเชื่อมเป็นฐานแป้น มันจะอยู่ประมาณนี้เลยครับผม อยู่ประมาณนี้ อันนี้ระหว่างเดือยล็อกนี่ ผมนี่เสมอแป้นพอดีเป๊ะเลยครับ สิบ่ให้แทบประมาณมิลหนึ่งนะครับพี่น้อง หัวส่าว ผมบ่เฮ็ดต่ำบาง ผมเห็นอยู่ในเพจบางเพจเขาขายกันนะพี่ครับ เชื่อมมา เชื่อมต่ำพี่แหละ เชื่อมต่ำกว่าหัวส่าวหลาย เชื่อมต่ำกว่าน็อตหลาย หลายเติบหนึ่งนะครับ นะ ถ้าเวลาเราใส่มันเชื่อมมันบ่เสมอกับนี่ เวลาผมไปใส่สานตรง ใส่สายไฟ ขันเพนียดเฮามันสิบ่เสมอ มันสิสูงกว่าสายไฟ เวลานกเข้ามามันก็สิเอะใจอะครับผม ผมเฮ็ดแบบเสมอ เสมอกับสายไฟเป๊ะเลยครับ ตรงนี้ นี่ผมก็จะไปตัดนี่ออก เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมมาเชื่อมกัน ผมมาให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง นี่นะครับพี่น้อง ไปเชื่อมมาแล้วครับ ผมก็ได้เฮ็ดแบบนี้แหละ สไตล์ผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับ ให้มันแน่นเวลาเรา เขาขึ้นตรงเราปรับมันแน่นเอา ครับผม มักเหลี่ยมไหน ระยะใดปรับเอา นี่ครับ ครับพอตรงเขาก็หมุนตัวนี้มาลงมาเป๊ะนี่บ่ ครับได้อีก ไปทางพุ่นก็ได้เอานี่พอดีเป๊ะ นี่ก็ปึ๊บ นี่พี่น้อง ผมเห็น ขากับนี่กับแม่พะเนียดนี่สีเสมอกันเลยพี่น้อง วางกับสายไฟนี่ที่ระนาบว่าเถอะ ผมบ่เฮ็ดคือ <laughs> อาจารย์ท่านอื่นดอก ผมว่ายามเล่นสายไฟ มันนี่เสมอไหม ว่ามันยังสิเสมอดีซั่นเด้ ตัวนี้เป็นตัวปรับ แม่พี่น้อง ปรับเอา ตัวนี้กับตัวนี้เสมอกัน กับตัวแม่แป้นพะเนียดนี่หัวแป้นแม่แป้นพะเนียดนี่ พอดีเป๊ะเวลาเราไปวางสายไฟก็สิตรง เป๊ะพี่น้อง ตรงเป๊ะ เสมอ อันของอาจารย์หลายท่านก็สิพี่เด้ เพิ่นเชื่อม ผมว่า มันต่ำเกินไปเวลาเราวางพะเนียดกับสายไฟ จากขาจากหัวตัวนี้หันเชื่อมไว้เนี่ย ช่วงนี้มันเป็นช่องว่างอะครับ มันลอยบางทีมันลอยครับพะเนียดมันลอยสายไฟอะ ผมเลยว่า บ่ได้ ผมแบบว่าเป็นคนน้อยสิเด้ผมก็เลยเฮ็ดลองดัดแปลงเล็กน้อย เห็นเป๊ะสิเด้ นี่แหละพี่น้อง วางก็สิ นี่สายนี้มันก็เส้นใหญ่พุ่นเนาะ นี่ก็สิแทบเป๊ะพี่น้องเอ้ยนี่ มันสายไฟกับเป๊ะแหละอันนี้มันเส้นใหญ่กว่าสายไฟ ผมเฮ็ดมาแล้วระดับสายไฟที่พอดีอยู่เถอะ บ่แทบสิบ่ติงเลยพี่น้องผมใส่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหลี่ยมอยู่แล้ว มันเป็นเหลี่ยมลมมามันก็บ่ติงเพราะว่าเราเข้าไปกับสายไฟมันล็อก ตัวนี้มันล็อกพอดีเลยล็อกกับน้ำหนักล็อกลงมามันก็สิหมุนบ่ได้ติงบ่ได้ บ่ต้องไปใส่สองขา สองเงียงนะครับพี่น้อง ใบผมใส่อยู่ประจำ ส่าวอันหนึ่งที่ผมใส่อยู่ประจำผมก็ใส่แบบนี้ ผมมีส่าวอยู่สองอัน นี่อันหนึ่ง อันนี้ ใส่จริง 6 เมตร ครับ นี่เป็นส่าวชวา เป็นส่าวชวา นะ ผมก็สิมัด นี่มันบ่ได้ใช้ปัญหาครับนะ เหลาใหม่ดีๆเสียบ ใส่เลยครับ เอาผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ